Honda ซี บี หกห้าศูนย์ เอฟ ปี สองพันสิบห้า คันนี้สี Tricolor ค่ะลูกค้านะคะ คันนี้ค่ะลูกค้าจดทะเบียนปี สองพันสิบห้า ราคาเปิดกันอยู่ที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทค่ะลูกค้าเลยว่าคันนี้สภาพสวยสภาพนางฟ้าอย่างแน่นอนนะคะ รอบคันค่ะลูกค้าชุดหน้าสภาพสวยๆยางสภาพใหม่ๆค่ะลูกค้านะคะ ในส่วนของหม้อน้ำค่ะ สภาพสวยไม่มีรอยบุบใดๆทั้งสิ้นเลย เครื่องยนต์ใหม่ๆค่ะลูกค้าแฟริงคันนี้ก็คือสภาพสวยมากๆนะคะ ที่สำคัญได้ท่อแต่ง Akrapovic ไปพร้อมด้วยเดี๋ยวฟ้าสตาร์ทให้ฟังเสียงกันนะคะ นี่นะคะคันนี้บอกเลยว่าท่อลั่นมากๆนะคะ ที่สำคัญนี่เบาะแต่งมาให้คุณลูกค้าเรียบร้อยตัวถังสภาพสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ลูกค้าบอกเลยว่าตอนนี้นะคะสาย ซี บี หกห้าศูนย์ เอฟ ของเรานะคะ มีให้เลือกเยอะมากๆนะคะ เฉพาะสี Tricolor แบบนี้มี สามพัน ให้เลือกจุกๆกันไปเลยนะคะสำหรับใครนะคะชอบสนใจค่ะ สามารถติดต่อกันเข้ามาขอรายละเอียดเพิ่มเติมกับฟ้าได้เลยนะคะ หรือถ้าท่านใดสะดวกเดินทางสามารถเข้ามาเจอเจอกันที่หน้าร้านได้นะคะ เซลฟ้ายินดีให้บริการค่ะ